พ่อครับ พ่อครับทำอะไรอยู่ครับ
เอ๊ะ อ๋อพ่อกำลัง Check in ลูก
บอกครับ กี่ห้องครับ กี่ห้องครับ
อ๋อหึ
กี่ห้องครับ
ดูกล้องหรือเปล่า ดูเวลาถ่ายดูกล้องหรือเปล่า ดูในกล้องอย่าดูข้างนอก
กี่ห้องครับ
อ๋อเอ่อความจริงบ่ดีนะครับบ่ดีหมู่จองห้องพักไว้แล้วเนาะแต่ว่าบังเอิญมาแลนมานี่นะครับแล้วก็อ่าผมเป็นคนมักใหม่จักหน่อยนะครับ เห็นบรรยากาศบ้านใหม่ของเพื่อนพักแสงจันทร์แม่นบ่แสงจันทร์เนาะก็เลยก็เลยมาถามเบิ่งนะครับ แล้วก็ทั้งที่พักทั้งห้องพักทั้งนั้นเพิ่นก็ให้ความกรุณาอ่ายกเลิกให้นะครับ ผมก็เลยมาพักนี่เป็นบ้านพักใหม่สไตล์เขาเรียกว่าวินเทจป่ะนะครับน่าอยู่นะครับ คือเรามาแพงเองแค่ห้องละแสนกีบ แสนกีบก็ตกมันอ่า
ถ้าแปลเป็นบาทก็ประมาณสองร้อยสิบห้าบาท
ประมาณสองร้อยสองสองร้อยสองร้อยห้าสิบประมาณนี้แหละไม่เกินนี้
สองร้อยสิบห้าพ่อ คิดเลขแล้ว
เหรอเอาเลยอ้าว
สองร้อยสิบสี่
ผมพวกนี้ใช้เครื่องคิดเลขเรียบร้อยแล้ว
ปัด
เออเดี๋ยวผมก็จะพอ Check in ปุ๊บนี่ก็จะก็จะจ่ายเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปขับรถดูบรรยากาศข้างนอกสักนิดนึง
เอาส่วนก็ไม่ไปนะ
ไม่ไปเหรอ มันมีหม่องไหนเป็นตะลอกวะนี่ตอนนี้บรรยากาศนั่นนี่
อืม
เดี๋ยวว่าบ่เคยไปเลยเดี๋ยวว่าเจ้าของบ่เคยไปเลย
พ่อครับ
ครับ
พี่เรียกแล้วไปก่อนนะครับ
โอเคเอาไปเข้าพักอ่ะเดี๋ยว
สวัสดีครับ
อ่าฝากพี่น้องนะครับใครมีโอกาสมาปากซองนะครับ ลอง ลองมาพักเบิ่งผมจะให้เบอร์โทรไว้ใต้ใต้คลิปนี้นะครับโอเคครับบ๊ายบายครับ พี่แป้งเหรอลูก เดี๋ยวเราจะไปเดินตลาดช้อปปิ้งเล่นๆกันนะครับตรงละเอาได้ใส่เสื้อกันหนาวหรอบ่
ใส่เสื้อกันหนาวออกมา
บ่
สมควรใส่
ถามว่าใส่มันหนาววะ
แม่น เพราะว่าอีกอย่างฝนก็สิเริ่ม
บ่เว้ยนี่บ่ได้เปิดแอร์บ่นี่
บ่
โว้ย
อากาศ อากาศปกติของช่วงนี้เลย
บ่โว้ยอ้ายสิบ่เป็นหวัดบ่ซั่นนี่
อั่น ช่วง ช่วงนี้ก็ว่าบ่ บ่เย็นปานใดแหละ
งั้นเขาต้องใส่เสื้อกันหนาวนะลูก นี่พี่ก็บอกแล้วนี่
เออข้างนอกมันบ่ได้หนาวปานนั้นดอก
เว้ยเจ้ามาเถียงเจ้าของพื้นที่เขา
มื้อนี้มันบ่ทันหนาวปานใดเอื้อยเขาว่าก็ฟังแหน่ติล่ะเขาก็ ทุเรียนเป็นจั่งใดก่อน
สิซื้อมากินนี่ละทุเรียนนี่ซื้อมากินนี่ละ
เพิ่นให้เอาเขามากินข้างในอยู่บ่
ดูคนมีความพร้อม
มาเอาไปแลก
นะใส่เสื้อกันหนาวด้วยครับ ดูคนมีความพร้อม
ถ้าเอาตังค์หนึ่งพันไปแลกมันจะได้กี่บาท
อืม ไปไปช้อปปิ้งกัน เดี๋ยวเราไปเดินตลาดปากซองครับ เบิ้งนะครับ คนบ่เชื่อเจ้าของพื้นที่เขาเดี๋ยวสิเป็นแนวใดนะครับ